สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งมุ้งจีบตั้งแต่ขั้นตอนของการวัด ไปจนถึงขั้นตอนของการติดตั้งด้วยตัวเอง ถ้าใครพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบอกจุดเด่นแล้วก็ข้อดีของมุ้งจีบก่อน มุ้งจีบนั้นเป็นมุ้งที่ประหยัดพื้นที่เพราะสามารถพับเก็บได้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับสำหรับบ้านที่ไม่มีพื้นที่พอที่จะทำมุ้งบานเลื่อน เราก็สามารถใช้ตรงนี้มาตอบโจทย์แทนได้ครับ เพราะว่าพื้นที่ที่เก็บด้านข้างนั้นใช้เพียงแค่ เจ็ดถึงสิบ เซนติเมตรเพียงแค่นั้นเองนะครับ เหมาะกับบ้านที่มีพื้นที่จำกัด เหมาะกับบ้านที่เป็นตามคอนโด แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดอยู่นิดหน่อยนะครับ ถ้าบ้านไหนเป็นบ้านพักตากอากาศ ลมพัดแรง คอนโดสูงอยู่ริมน้ำ แบบนี้ก็จะไม่เหมาะที่จะติดตั้งมุ้งจีบนะครับ เพราะว่าตัวลมที่แรงมากเกินไปจะทำให้มุ้งพังได้สำหรับหัวใจสำคัญของการติดตั้งมุ้งจีบนั้นจะอยู่ที่การวัดขนาดที่ถูกต้องนะครับ ถ้าวัดขนาดหลวมไปยุงก็จะเข้า แต่ถ้าวัดขนาดใหญ่มากเกินไป เราก็จะไม่สามารถนำมุ้งจีบใส่เข้าไปในกรอบประตูได้นะครับ ซึ่งการวัดที่ถูกต้องนั้นจะต้องวัดให้ครบทุกด้าน บน ล่าง ซ้าย และก็ขวา วัดทุกด้านและก็ทุกบานด้วยครับ ขนาดที่เราวัดได้ให้ลบออก สามมิลลิเมตร หลังจากนั้นให้จดตามด้านให้ถูกต้องครับ ขั้นตอนของการจดงานทุกครั้งนะครับ อย่าลืมกำหนดด้วยว่าบานนั้นๆ เรากำหนดให้เป็นหมายเลขอะไรนะครับ เผื่อเวลาที่เราสั่งของไปแล้ว แล้วเวลาของนำมาติด เราก็จะได้รู้ว่าบานนี้เป็นของหมายเลขหนึ่ง บานนี้เป็นของหมายเลขสอง หรือหมายเลขสาม จะได้ไม่สลับกันนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายของการจดงานนะครับ ก็คือการกำหนดทิศทางว่ามุ้งของเรานั้นจะต้องเลื่อนไปทางไหน เราสามารถใช้เป็นสัญลักษณ์ลูกศรแบบนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ตัวเลขครบหมดทุกด้านแล้ว แล้วก็มั่นใจแล้วว่าขนาดที่เราวัดมาถูกต้องแน่นอน เราสามารถส่งขนาดเหล่านี้ไปให้ทางโรงงานเพื่อตีราคาได้เลยครับ มาดูขั้นตอนของการติดตั้งกันบ้างนะครับ หลังจากที่เราได้ตัวห่อมุ้งจีบมาแล้วนะครับ ให้เราทำการแกะแล้วก็ลอกสติกเกอร์ออกให้หมดนะครับ กางมุ้งจีบออกมาแล้วก็เริ่มทำจากส่วนที่เป็นของตีนล่างก่อนเลยนะครับ ส่วนที่เป็นของตีนล่างนั้นก็จะมีธรณีมาให้หนึ่งชิ้นนะครับ โดยส่วนที่เป็นของด้านล่างมันก็จะมีเดือยเล็กๆเอาไว้เสียบกับธรณีทั้งสองด้าน พอดันเข้าไปเสร็จแล้วมันก็จะลงล็อกของมันพอดี หลังจากประกอบรางด้านล่างเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาทำกันต่อที่รางด้านบนครับ รางด้านบนนั้นจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง เราจะสังเกตเห็นว่าด้านในของรางบนจะมีปุ่มเล็กๆอยู่สองตัวนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ทางโรงงานตั้งค่าไว้ให้แล้ว ให้เราเอาดินสอมาร์กตำแหน่งทั้งสองอันนี้ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นให้เราคลายล็อกออก ปุ่มดำๆก็จะสามารถเลื่อนไปมาซ้ายขวาได้ เส้นเอ็นก็จะคลายออกนะครับ ทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นครับ สังเกตที่ตรงมุมด้านบนนะครับ มุมด้านบนจะมี เดือยเล็กๆที่ยื่นออกมานะครับ เราสามารถนำเดือยเล็กๆนั้นไปเสียบเข้ากับตรงมุมด้านบนได้เลยครับ มันก็จะเข้าล็อกของมันพอดี หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราประกอบเป็นโครงได้คร่าวๆแล้ว ให้เรานำโครงที่เราประกอบเนี่ยครับใส่เข้าไปในวงกบประตูหรือวงกบหน้าต่างที่เราเตรียมเอาไว้ ขั้นตอนนี้ถ้าใครวัดขนาดไม่พอดีหรือวัดขนาดมาผิดก็คือจบเกมครับ เมื่อเรานำโครงของเราใส่เข้าไปในวงกบได้เรียบร้อยแล้ว ให้เรานำซิลิโคนใสยากาวไว้ตรงด้านล่างก่อนได้เลยนะครับ เพื่อให้ด้านล่างนั้นติดเป็นธรณีที่มั่นคงไว้ก่อน ส่วนด้านบนเดี๋ยวเราจะยึดติดกันทีหลังครับ สายสลิงที่ห้อยระยงระยางอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราดันตัวปุ่มดำๆข้างในสองปุ่ม ไปยังจุดที่เรา mark เอาไว้ตอนแรกครับสำหรับบ้านใครที่มีวงกบเป็นวงกบไม้ สามารถเสริมความแข็งแรงได้ด้วยตะปูเกลียว รอบๆโครง หรืออาจจะใช้เป็นกาวพวกแบ็กบอลก็ได้ครับสำหรับขั้นตอนของการติดตั้งและก็วัดขนาดมุ้งจีบก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อสินค้า หรือว่าติดต่อสอบถามเรื่องรายละเอียดต่างๆ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ส่วนท่านใดที่คลิปว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ